ดีด้วย โมทนาด้วยเดี๋ยวนี้อาตมายินดีหมดไปไหนสาธุ เริ่มแรกไปไหนเจ้าที่ก็ชอบแล้ว คนก็ชอบที่เป็นผู้ดูแลก็ชอบแม้สิ่งที่ดูแลอยู่ที่เราไม่เห็นอามุตเขาก็ชอบ จิตเป็นกุศลโมทนากับสิ่งที่คนมา สำเร็จความดีตรงนั้นตรงนี้ให้มองเป็นเรื่องความดีเป็นกุศล ถ้าความชั่วบาปคือทำชั่ว อันนี้ไม่มีบาป ไม่ไปปล้นจี้ใครไม่ไปฉุดกระชากใครไม่ได้ไปข่มเหงใครไม่บังคับใคร เหมือนพระเดินบิณฑบาตใครจะตามก็ได้ไม่ตามก็ได้ เหมือนวัดพุทธแสงธรรมใครจะมาทำบุญก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาบางคนบอกโอ๊ยกูไม่ทำบุญแล้วพระเป็นแบบนี้เฮ้ย เอ็งเหมาหมดเลยเหรอทั้งประเทศงั้นคนไทยขโมยคนหนึ่งก็คนไทยเป็นคนขี้ขโมยสิ ไปฆ่าคนมาคนหนึ่งก็บอกคนไทยเป็นคนโหดร้ายหรือ ไม่อย่าตัดสินอย่างนั้น โอ้โยมเอาจำนวนคนเยอะคนเป็นหมื่นคนเป็นแสน ทุกๆองค์กรแหละทุกๆสถาบันแหละมันก็ต้องมี นี่โยม เคยได้ยินพระบรมราโชวาทไหมพระบรมราโชวาทไหม ของรัชกาลของรัชกาลรัชกาลที่ 9ที่ได้ตรัสไว้ว่า เราไม่สามารถทำให้คนเป็นคนดีได้ทุกๆคนแต่เราจะไม่ให้คนชั่วมามีอำนาจ มาเป็นใหญ่เป็นโต เพราะจะสร้างความเดือดร้อนกับ คนส่วนใหญ่ นี่ก็ชัดอยู่แล้ว ชัดแต่สำคัญว่าถ้าเราไม่ชั่วคนหนึ่งก็คนชั่วไม่มีไปแล้วคนลดไปแล้ว ถ้าเราเป็นคนดีคนหนึ่งเราก็เพิ่มคนดีไปอีกคนหนึ่งสำคัญเริ่มอยู่ที่เราแต่มาว่าอัตหิอัตโนนาถ โยมไม่ต้องกลัวหรอกเวลาคนทำชั่วทำบาปกรรมเขาต้องรับ บาปจะให้ผลอันเผ็ดร้อน แต่เราต้อง ควบคุมจิตเราอารมณ์เรา บางคนนี้ ชอบแบบ ไม่ดูตัวเองดูคนอื่นอันนี้คือจุดเสียนะ ไม่ได้แต่คนที่ดูตัวเองเยอะๆกลับได้สติได้ปัญญา แล้วพิจารณาอะไรและเห็นสิ่งนั้นมาเป็นครูอาจารย์เรา และสุดท้าย ชีวิตต้องวางให้เป็น อุเบกขา ว่าโยมจะเจอสิ่งดีแค่ไหน อย่าไปหลงตัวเอง และอย่าไปหลงสิ่งนั้น วางเสีย ไม่ว่าโยมจะเจอสิ่งเลวร้ายแค่ไหน โยมอย่าไปทุกข์เกลียดชังฝังใจกับสิ่งนั้น วางมันเสีย เพราะอะไร เพราะชีวิตเราจะต้องตายอีกไม่นานวัน และเราจะมานั่งยึดถือชีวิต ที่ไม่มีประโยชน์และมีโทษ ไม่คุ้ม อาตมาบอกอาตมาใช้ชีวิตทีละหนึ่งวัน อย่างเมื่อวานผ่านไปแล้ว ดีก็ทำไปแล้ว จบ แต่